โอเค กลับมาต่อกันนะครับ ในคลิปวิดีโอที่ 3 ในการทำโจทย์เนาะ ก็จบไปแล้วสำหรับข้อ <laughs> สุดยาวเหยียดข้อนี้นะครับ ก็ถ้าเกิดว่าเราคำนวณใน complex number เนี่ย แล้วมันมี 2 สมการ 2 ตัวแปรแบบเนี้ย แล้วเครื่องคิดเลขเราเนี่ยมันไม่สามารถกดการแก้สมการที่อยู่ในรูป complex ได้ใช่ไหม ก็ต้องใช้ Cramer rule แบบนี้นะครับ คือหาเดลหาเดตพวกนี้เนาะ เพื่อหาค่า v ออกมาเนาะ โอเค มาต่อที่ตัวอย่างที่ 5 นะครับ เดี๋ยวคลิปนี้ถึงตัวอย่างที่ 6 ก็พอเนาะ ตัวอย่างที่ 5 นะครับ เขาบอกว่าให้หา i เนาะ i อยู่ไหน i อยู่นี่ ใช้ nodal analysis ซะด้วย อีกแล้วเนาะ มา ข้อ 1 นะครับ เราไม่รู้อะไรเราก็แปลงแรงจ่ายก่อนเนาะ ข้อนี้แรงจ่ายแปลงมาแล้วนะไม่ต้องทำนะ ข้อ 2 นะครับ แปลง element element ก็แปลงมาแล้วไม่ต้องทำนะครับ ข้อ 3 คือการใช้ circuit analysis นะ ก็คือ nodal analysis นะครับ ก็เขียนไปเลย KCL ก่อนอื่นต้องกำหนดชื่อโหนดก่อนนะ แต่ว่าข้อนี้พี่แอบเขียนไว้ให้แล้วเนาะ <laughs> โอเค มา KCL at node A นะ จะได้ว่า VA ลบ 20 มุมลบ 90 องศา หารกับ 2 บวก VA หารลบ 2J บวก VA ลบ VB หารกับ J บวก 5 มุม 0 องศาเท่ากับ 0 ทีนี้นะครับเราจะดึงตัวร่วมกัน จะได้มาเป็น VA เนี่ยกำลังคูณอยู่กับ 1 ส่วน 2 บวก 1 ส่วน 2j บวก 1 ส่วน j เนาะ ส่วนไอ้เจ้า VB เนี่ยมีพจน์เดียวคือ มันกำลังคูณอยู่กับลบ 1 ส่วน j เนาะ แล้วเราก็ย้ายพวกค่าคงที่ต่างๆ ไปอีกฝั่งหนึ่งก็คือมีอะไรบ้าง ไอ้ลบ 20 ย้ายไปเป็นบวกเนาะ 5 บวก 5 ย้ายไปเป็นลบ ก็กลายเป็น 20 มุมลบ 90 องศา หาร 2 ลบกับ 5 มุม 0 องศานะครับ กดเครื่องคิดเลขออกมาเลย 1 ส่วน 2 บวก 1 ส่วน 2j บวก 1 ส่วน j เนาะจะได้อันนี้ผิด อันนี้ผิด อันนี้ควรจะเป็นลบเนาะว่าอยู่ข้างแปลก ค่าจะเป็น VA คูณกับ 0.707 มุมลบ 45 องศานะครับ บวกกับ VB มุม 90 องศาใช่ไหมลบ 1 หาร J ใช่ อีกฝั่งขวานะครับจะมีค่าเท่ากับ 10 มุมลบ 90 ลบ 5 เป็น 11.18 มุมลบ 116.56 องศานะครับ ให้นี่เป็นสมการที่ 1 เนาะ ต่อไปนะครับ KCL at node B จะได้ว่า อันนี้ไปเร็วๆเนาะ VB ลบ VA หารกับ J บวก VB หาร 4 ลบกับ 5 มุม 0 องศา และลบกับ 2 คูณอยู่กับ I I คือ VA หารลบ 2J นะ เท่ากับ 0 จะได้ว่า VA อันนี้ดึงตัวร่วมเนาะลบ 1 ส่วน J บวก 1 ส่วน J อ้าว เฮ้ย ตัดกันเหรอ มันตัดกันเนาะพจน์ VA ตัดกันนะครับ กลายเป็น VA ตัวนี้หายไปเป็น 0 เลย บวกกับ VB คูณกับ 1 ส่วน J บวก 1 ส่วน 4 นะครับ ย้ายค่าคงที่ไปอีกฝั่งก็คือ 5 มุม 0 องศาเนาะ จะได้ว่า VB เราเนี่ยเท่ากับ 5 มุม 0 องศาหารกับ 1 ส่วน J บวก 1 ส่วน 4 นะครับ มีค่าเท่ากับ กดเครื่องคิดเลขแบบ 4.85 อันนี้เลข 5 เขียนดีๆ 4.85 มุม 75.96 วนนะครับ พอเราทราบ VB แล้วนะครับ ก็หา VA ได้สบายนะก็ โดยเอา VB เนี่ยไปแทนในสมการที่ 1 แทน VB ใน 1 จะได้ VA คูณกับ 0.707 มุมลบ 45 องศานะครับ บวกกับ 4.85 มุมคูณกันเอามุมบวกกันนะครับ เป็น 165.96 องศา เท่ากับ 11.18 มุมลบ 116.56 องศานะครับ จะได้ว่า VA เท่ากับเท่าไหร่ ขั้นแรกนะครับ ก็แก้สมการทั่วไปเนาะ ย้ายค่าบวกไปอยู่นี่ แล้วก็ลบ จากนั้นย้ายก้อนนี้ไปหารทั้งก้อน หาร โอเค จะได้ VA เท่ากับ 11.18 มุม ลบ 116.56 องศา ลบ 4.85 มุม 165.96 องศานะครับ หารกับ 0.707 มุมลบ 45 องศา ก็กดเครื่องคิดเลขออกมาเนาะ ได้ VA เป็น 22.56 มุม ลบ 67.78 องศา โวลต์นะครับ โอเค อันนี้คือค่า VA ที่ถูกต้องจริงๆนะครับ ก็คือตะกี้กดเครื่องคิดเลขผิดเนาะ ลืมบวกมุมตรงนี้เข้าไปอีก 90 องศาเนาะ ทำให้ค่าที่เราได้เนี่ยห่างกันไปแบบหลายจุดเลยเนาะ ก็คือประมาณ 7 กว่านะครับ 7 หน่วย ก็คือกดเครื่องคิดเลขผิดแค่นิดเดียวก็ทำให้คำตอบเราเปลี่ยนไปเยอะเลยเนาะ คะแนนที่ได้ก็อาจจะเปลี่ยนไปเยอะเหมือนกันนะครับ ทีนี้เขาไปหาอะไร หา I เนาะ I ตรงนี้ก็คือ I เท่ากับ VA ลบ0หารลบ 2j นะครับ จะได้ว่า I เท่ากับ VA หารลบ 2j เท่ากับ 7.91 มุม 43.49 องศาแอมแปร์นะครับ นี่คือคำตอบที่โจทย์ต้องการแล้วเนาะ Phasor Form ใครไม่ทันตรงไหนก็สามารถย้อนไปดูหรือว่ากดหยุดคลิปไว้แล้วค่อยจดตามก็ได้นะครับ โอเค ข้อที่ 15 ตัวอย่างที่ 5 ก็จบไปแต่เพียงเท่านี้เนาะ ไป ตัวอย่างที่ 6 นะครับ เขาบอกว่าหา I 1 กับ I 2 โดยใช้ Mesh Analysis เนาะเริ่มเจอ Mesh แล้วข้อแรกนะครับ ทำไงดี ก็ขั้นที่ 1 นะครับ แปลงแหล่งจ่ายเนาะ แต่ข้อนี้มันแปลงให้แล้วเนาะ ก็ไม่ต้องทำ จริงๆต้องทำทุกข้อนะครับในการแปลงแหล่งจ่ายเป็น Phasor Form นะแต่ข้อนี้ทำแล้วเนาะ ข้อ 2 แปลง element อันนี้ก็แปลงให้แล้วเนาะ ส่วนข้อ 3 นะครับคือ Mesh Analysis นะครับ ทีนี้เราก็จะใช้ KVL เนาะ at loop i 1 จะได้ว่า ขอเขียนลัดเลยแล้วกัน ลบ 10j i 1บวก 20j i 2เท่ากับ 40 มุม 30 องศาครับ นี่คือสมการที่1เนาะ ต่อมาก็ KVL at loop i 2นะครับ จะได้ว่า i 1คูณกับ 20j บวก i 2คูณกับ 40 ลบ 20j นะครับ เท่ากับลบ 50 มุม 0 องศานะครับ อันนี้เป็นสมการที่2เนาะ จากนั้นเราจะได้ว่า i 1เนี่ยมี5ลบ 10j ข้อนี้นะครับเป็นสมการ 2 สมการ 2 ตัวแปรแล้วเนาะ เราก็จะใช้ Cramer rule Cramer Cramer สักอย่างเนี่ย จะได้ ไอตัวนี้เนาะ อันนี้คือสมการที่1เอามาเขียน สมสิทธิ์ด้านหน้ามันนะครับของ i 1เนาะ อันนี้ i 1ก็มีลบ 10j จากสมการที่1แล้วก็ 20j จากสมการที่2พจน์ i 2ก็จะมี 20j จากสมการที่1และ 40 ลบ 20j จากสมการที่2นะครับ คูณกับ i 1 i 2เท่ากับคำตอบของมันก็จะมี 40 มุม 30 องศาครับ และลบ 50 มุม 0 องศาเนาะ แล้ว i 1ของเราเนี่ยเท่ากับ เดล1หารเดล และ i 2เท่ากับ เดล2หารเดล เพิ่มหน้าเลย ทีนี้นะครับเราก็จะหาเดลทุกตัวเนาะก็คือเดล1เดล2แล้วก็เดลต้าธรรมดา โอเค เริ่มที่เดลต้าเนาะ เดลเราเนี่ยเท่ากับ determinant ของ ไอ้เจ้านี้ นะครับ เท่ากับ ลบ 10j คูณกับ 40 ลบ 20j นะครับ ลบกับ 20j กำลังสองเนาะเท่ากับ เขียนย่อๆลบ 10j คูณกับ 40 ลบ 20j ลบ 20j กำลังสอง 447.21 มุม ลบ 63.43 องศาเนาะ ต่อมานะครับหาเดล1จะเท่ากับ determinant ของ ไอ้ตัวนี้ แต่ว่าเราจะเปลี่ยน คอลัมน์ที่1นะครับ โดยการเอาคำตอบของสมการมาแทนเนาะ จะเป็น 40 มุม 30 องศาและ ลบ 50 มุม 0 องศาเนาะ ทีนี้ก็หา determinant ของมันออกมา คูณล่างลบคูณบน คูณล่างลบคูณบน เท่ากับ 40 มุม 30 องศานะครับ คูณกับ 40 ลบ 20j ลบกับลบ 50 มุม 0 องศา คูณกับ 20j นะครับ เท่ากับ กดเครื่องคิดเลขครับ ได้เป็น 2101.04 นะ มุม 31.80 นะครับ ทีนี้เดลต้า2นะครับ จะเท่ากับ determinant ของตัวนี้เนาะ แต่เราจะเปลี่ยนคอลัมน์ที่2เนี่ย โดยการเอาคำตอบของสมการมาแทนนะครับ คูณลงลบคูณขึ้นเนาะ เท่ากับลบคูณลบเป็นบวกเนาะ 10j คูณ 50 ลบกับ 20j คูณกับ 40 มุม 30 องศา เท่ากับ 444.05 มุมลบ 25.74 เรียบร้อยนะครับ ก็คือเราจะได้ del แล้วก็ del 1 del 2มาเรียบร้อยแล้วเนาะ ทีนี้โจทย์ถามหา i 1 i 2ในรูป phasor form ใช่ไหม ก็หา i 1ได้จาก del 1หาร del เนาะ ก็เอาเลขมาแทนนะครับ อันนี้เดี๋ยวกดให้เลยเนาะ ได้เป็น 2101.04 มุม 31.8 นะครับ หารกับ 47.21 มุมลบ 63.43 เนาะ คำตอบที่ได้ i 1นะครับจะออกมาเป็น 4.670 แล้วกัน มุม 95.23 องศาแอมป์เนาะ ส่วน i 2เนี่ยจะออกมาเป็น del 2ส่วน del นะครับ จะมีค่าเท่ากับ เรื่องที่เลขกัน ลบ 25 0.99 นะครับ มุม 37.69 องศาแอมป์เนาะ นี่ก็เป็นคำตอบของข้อที่ 6 นะครับ โอเค ไม่ทันยังไงย้อนไปดูหรือว่ากด stop แล้วค่อยจดตามก็ได้นะครับ โอเค คลิปนี้ก็จบไปเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับ